สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในวันหน้าทารอตนะคะ เอ่อ วันนี้มี request ค่ะให้นะทำ เอ่อ เอ่อ ราศีนะคะ ก็ทำได้นะ วันนี้วันที่สองนะยังทันนะคะ ก็ เอ่อ แฟนๆขอมานะทำให้นะคะ แต่ว่านะก็บอกหลายคลิปไปแล้วว่าเรานะคะเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติมากเลย เราเกิดมาทุกสายเลยค่ะ เอ่อ เพราะฉะนั้นคลิปไหนเนี่ยที่เด้งออกมาต่อหน้าคุณนะคะ กดได้เลยค่ะ ตัวนั้นแหละค่ะที่ครูบาอาจารย์ต้องการที่จะสื่อสารส่งสารกับคุณนะคะ ก็ เอ่อ น่าเช็ค น่าทำมาแล้วค่ะ ก็ตรง ตรงจริงนะคะ อะไรที่ขึ้นมาแสดงว่าครูบาอาจารย์เขาต้องการให้เราดูอันนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่ดูนะคะ เขาจะขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา แล้วก็ต้องดูจนได้เลยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะของคุณนะคะ ก็หลายสถานที่เข้าใจนะ แต่ว่าแฟนๆขอมานะ นะทำให้นะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะที่ request นะคะ ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็มาดูนะราศี เอ่อ กุม เอ่อ มกรากุมภา มีนานะคะ ราศีเมษนะ เอ้ย ราศีมีน ราศีมีน โอเค เอ่อ ราศีมีนนะคะ ใน ในเดือนกรกฎานะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราขอ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เทพเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาท่านผู้มารับชมรับฟังคลิปของณในวันนี้นะคะ ราศีมีนนะคะ ในเดือนกรกฎาจะเป็นยังไงบ้างคะ ในด้านการเงินงานความรักนะคะ ขอให้คำทำนายตรงตามความเป็นจริงทุกประการนะคะ ขอบพระคุณค่ะ โอเค มาดูกันนะคะ สั้นๆง่ายๆนะ อ่า ได้ใจความนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะ เป็น keyword ให้คุณรู้ว่าเดือนนี้นะเป็นยังไงบ้างนะคะ ราศีมีนนะคะ ราศีมีน ในเดือนกรกฎาค่ะ โอเค มาดูกันเลยนะคะ สามใบนะ ปุ๊บ ว้าว ให้เขาเลยนะคะ มาเลยนะคะ ราศีมีนนะคะ ในเดือนกรกฎาคม การงานนะคะ นำมาซึ่งการเงิน เขาได้ไปนี่นะเนี่ย <laughs> การงานมาซึ่งการเงินค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ ความรักนะคะ ความรักเป็นไงบ้างเอ่ย ความรักของ เอ่อ ราศีมีนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ อุ๊บ โอเค sorry เยอะไปนะคะ เยอะไป ความรักในเดือนกรกฎาคมนะคะ ของราศีมีนนะคะ ความรัก อุ๊ย เอาแล้วกันนะ เขาให้ออกมาสองใบก็สองอย่างนี้นะคะ การเงินค่ะในเดือน เอ่อ ราศีมีนนะคะเดือนกรกฎาคมโอ้โห การเงินนะคะ <chuckles> สุดๆนะคะ สลับกันได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าก็มันเป็นลิงก์นะ เพราะว่าถ้าเงินถ้างานดีนะ เงินก็ต้องดีถูกไหม โอเคใต้สำรับค่ะ จบค่ะปัญหานะคะ เจออะไรมาคะเดือนนี้ค่ะ หมดจบปัญหาแน่นอนในเดือนนี้นะคะ มาดูการงานนะคะ นี่ไง ต่อสู้มาใช่ไหม ได้รับนะคะ ได้เท่ากับสิ่งที่คุณทำเลยนะ นี่นะคะ บอกเลยนะ อ่า ที่คุณยืนหยัดต่อสู้มานะคะ คุณจะได้รับสิ่งที่เข้ามานะ เพิ่มพูนร้อยเท่าพันทวีนี่เป็นอย่างนี้นะ อันนี้แค่หกเหรียญนะ อันนี้สิบเหรียญเห็นไหม เพิ่มพูน ดับ จะบอกว่า double ไหมก็ไม่ double นะ แต่ว่ามันเพิ่มพูนขนาดว่าคุณให้คนได้แล้วกันนะฮะ สิ่งที่คุณยั่ง เอ่อ ยืนหยัดมานะคะ ยืนหยัดต่อสู้มาเนี่ย มันจะเป็นผลงานที่คุณทำนะคะ อะไรก็ได้ ถ้าคุณงานในออฟฟิศแล้วคุณยืนหยัดต่อสู้เพื่อหน้าที่ของคุณเนี่ย ก็คือผลจะสำเร็จมากเลย สิบเหรียญมานะ สำเร็จสุดๆนะ บางท่านอาจจะได้เลื่อน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้ตรงกับความสามารถของคุณนะคะ เอ่อ คน เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ใน ในออฟฟิศเนี่ยอาจจะเห็นว่าคุณเนี่ยยืนหยัดต่อสู้มาทำงานได้ดีมากเลยนะคะ ท่านก็เมตตาแล้วก็ให้โบนัสคุณหรือว่าให้โปรโมชั่นคุณ คุณอาจจะได้รับโปรโมชั่นในเดือนกรกฎานี้นะคะ ก็ราศี เอ่อ มีนนะคะในเดือนกรกฎานะ งานดีมากนะคะ เดี๋ยวมาดูความรักนะคะ ชุบ นี่ มาแล้ว โอ้โห นี่นะคะ ทั้ง King และ Queen มาความรักนะ มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ เปลี่ยนแปลงทางที่ดีแน่นอนนะคะ อันนี้เปลี่ยนแปลงทางที่ดี ดีแน่นอนนะคะ มีทั้งสติปัญญา มีทั้งความรักเห็นไหมคะ นี่เขา balance กันดีมากนะ logic แล้วก็ความรักนะ มันต้องเป็นแบบนี้นะ แล้วก็โชคชะตามาเห็นๆเลยนะ เปลี่ยนแปลงแบบว่าอย่างนี้เลยนะคะ นำคุณเข้ามาเจอกันนะ คุณได้เจอคู่แน่นะ คู่ใหญ่ด้วยนะคะ แล้ว เอ่อ และอารมณ์เสถียรด้วยกันทั้งคู่เลยนะ ทั้ง King of เอ่อ Swords นะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญา logic นะ เอ่อ คิดเนี่ยคิดเอาเหนือ เหนือ เหนืออารมณ์ คุณก็มีแต่ความรักแล้วก็เมตตาเห็นไหม มันก็ match กันได้พอดีนะ แล้วก็ Wheel of Fortune นำคุณสองคนมาเจอกัน เอ่อ July นะคะ ในเดือน เอ่อ ราศีมีนในเดือนกรกฎานะคะ คุณอาจจะได้เจอคู่นะ อาจจะได้เจอคู่ที่อารมณ์เสถียรเท่ากันเลยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ ถ้าคุณมีคู่แล้วนะคะ คุณมีคู่แล้ว เดือนนี้คุณอาจจะได้นะคะ เอ่อ ร่วมหอลงโลงกันได้นะคะ เพราะว่า energy คุณเสถียรแล้วนะ ดูจากอันนี้นะคะ เงินพรั่งพรูอย่างเงี้ย แล้วก็ครอบครัวก็มา สิบถ้วยสิบเหรียญเข้ามาในเดือนละ ในเดือน เอ่อ ในราศีมีนนะคะ ของเดือนกรกฎาคม จบปัญหาเห็นไหมคะ ทุกอย่างจบสิ้นสวยงามนะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ มีความสุขนะคะ โอ้โห คุณ จบ โอ้โห นี่ไง ดูดิ จบปัญหาได้อะไรคะ ชัดๆค่ะ โอ้โห ปังมากเลยคุณ ปังสุดๆเลยนะ อันนี้นะคะ บอกเลยนะ แต่น่าจะไม่เขียนหน้าจอว่าปังนะ น่าจะให้คุณเลือกกันเอาเอง อ่า จะว่าการเงินการงานเนี่ย จะไม่บอกว่าเป็นแบบไหนแบบไหนนะคะ น่าจะไม่เขียนแบบนั้นเลย เพราะมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องคลิกแล้วคุณจะต้องมาเจอของคุณเอง ถ้าไปบอกว่าเป็นอย่างนี้ก่อนมันเหมือน guideline คุณไปนะ เอานี่แบบเซอร์ไพรส์นะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะ แต่ว่าราศีมีนนะคะ ราศีมีนในเดือนกรกฎาคม ปังสุดๆค่ะ การงานนะ ประสบความสำเร็จนะคะ โปรโมชั่น หรือไม่ก็เลื่อนขั้นตำแหน่งนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณยืนหยัดต่อสู้เนี่ย คนที่สูงกว่าคุณเนี่ย บอสคุณก็เห็นนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นบอสตัวเองก็สิ่งที่คุณกระทำมาเนี่ย คุณจะได้อยู่ในฐานะที่คุณจะได้ให้ด้วย ถ้าคุณสามารถให้ได้แสดงว่าคุณ คุณได้มาเท่าไหร่ล่ะ ต้องมีเยอะแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ การงานนำมาซึ่งความสำเร็จในด้านการเงินเห็นไหมคะ ความรักก็เข้ามานะคะ ได้รับทั้งเหรียญความโชคดีนี่ ถ้าคู่คุณมาคู่กันแบบนี้แล้วทั้ง Wheel of Fortune มา The King เอ่อ The Ace of Pentacles มาเนี่ย เป็นคู่ที่โชคดีมากนะคะ ซื้อลอตโต้ได้เลย ถ้าสองเหรียญมานะ จะบอกคนว่าซื้อลอตโต้นะ ถูกนะคะ สองคนมารวมกันได้เมื่อไหร่ ลองซื้อลอตโต้เลยนะ เอ่อ ถ้าคุณคู่คุณเข้ามานะคะเนี่ย ในเดือนกรกฎาเนี่ยนะ อันนี้คู่ใหญ่นะคะ เจอกันแล้วปุ๊บนะ ถ้าคุณรอคอยกันมานะ ไร้สารที่เข้าใจว่าสถานการณ์อาจจะว่าคุณไป เอ่อ รอคอยกันมา แล้วก็เดือนนี้มาเจอกันนะคะ ถ้าคุณมารวมตัวกันได้นะ ก็ปุ๊บนะ ซื้อลอตโต้เลย ถูกค่ะ อ่า อ่า มัน มันก็จะถูกแบบว่า แล้ว แล้วแต่นะ แต่ว่าถ้า Wheel of Fortune กับ The Ace of เอ่อ Ace of Pentacles มาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นโชคลาภมานะคะ คุณสามารถลองดูได้นะ ถ้าไม่มาทางนี้ก็ต้องมาทางอื่นนะ ก็นะคะ เพราะคุณตื่นรู้เห็นไหมคะ The Wheel คือการเงินนะ ดูดิ มีแต่เงินทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่เงินเงินเงินนะ เดือนนี้ราศีมีนนะ ในเดือนกรกฎาคม ดูสิคะว่าการเงินคุณได้อะไร สิบถ้วย มันสุขสุดๆแล้วอะ สิ่งที่คุณรอคอยมานะ เอ่อ มันได้ แล้วคุณเห็นชัดๆเลย มันอาจจะเป็นว่าคุณตื่นรู้ได้นะ คู่ Twin Flame คุณกลับมาเจอกันแล้วได้นะคะ แล้วคุณตื่นรู้ คุณตื่นรู้ทุกอย่างมันก็สงบ ทุกอย่างมันก็สุขหมด อย่างที่ ถ้าคุณไปฟังคลิปนะแต่ก่อนคุณจะเข้าใจเลยว่าคู่ Twin Flame เนี่ยเวลามาเจอกันนะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย อารมณ์ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามมานะคะ ต่อสู้ยืนหยัดนะคะ สร้างตัวตนได้เรียบร้อยนะ มารว- มารวมตัวกันนะ สองคนมารวมตัวกัน ไปผ่านประสบการณ์มา ไปผ่าน test มาแล้ว เอ่อ ผ่านคู่กรรมอีก ผ่านคู่กรรมมาแล้ว มาเจอตัวกันปุ๊บนะคะ ความโชคดีมาเลย เบิกบุญเอาเลยนะ นี่คือคู่บุญบารมีนะ เพราะว่าคุณมาทั้ง balance กันทั้งคู่เนี่ย แสดงว่าต้องแน่นอน แล้วคุณมาเพื่อที่มาให้นะฮะ แล้วก็เลยดูออกว่าอันนี้คู่บุญบารมีนะ ตื่นรู้แล้วมีความสุขทุกอย่างเลยได้เรียกอะไรก็ได้เงินก็เข้ามานะพรั่งพรู King of Pentacles นะคะมากับเอ่อเอ่อ Ten of Cups นะคะเรียกเอาเลยนะคะมันจะมีความสุขทั้งนั้นเลยสุขทุกอย่างเลยสุขทั้งภายในสุขทั้งภายนอกเพราะอะไรคะเพราะคุณตื่นรู้พอคุณตื่นรู้ปุ๊บนะคะทุกอย่าง energy คุณก็จะเป็นอย่างนี้เปลี่ยนเลยฮะ ตื่นรู้ปุ๊บนะคะการงานสำเร็จนะการงานสำเร็จเพราะคุณได้ทำลงมือทำด้วยตัวคุณเองมาแล้วยืนหยัดต่อสู้มาแล้วนะคะพอมาเรื่องความความรักนะคะก็ไปผ่านกันมาหมดแล้วอารมณ์เสถียรแล้ว King กับ King นะ King กับ Queen เห็นป่ะอารมณ์เสถียรแล้วนะ King of Swords กับเอ่อ Queen เอ่อกับ Queen of Cups เนี่ยอารมณ์ balance กันมากเลยไปด้วยกันได้สวยอย่าง perfect เลยเห็นไหมคะเนี่ยนี่แหละนะนี่คืออารมณ์ของการตื่นรู้นะคะจบปัญหาทุกอย่างนะคะก็นี่คือ energy ของคุณนะคุณจะได้ตื่นรู้ในเดือนกรกฎานะคะถ้าคุณตื่นรู้แล้วก็เนี่ยสิ่งที่คุณกำลังจะเข้ามาดึงดูดเข้ามานะคะก็ เดือนราศีมีนนะในเดือนกรกฎานะคะนี่คือคำทำนายของคุณนะคะก็ขอให้ตรงตามความเป็นจริงทุกประการจริงๆเลยนะคะก็พรใดประเสริฐได้มาด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะคะขอให้พรนั้นสำเร็จในความมุ่งมั่นปรารถนาของคุณณกาลและบัดนี้เลยนะคะสาธุขอบพระคุณนะคะถ้าชอบถ้าตรงนะคอมเมนต์กันนะด้วยนะคะน่าจะได้ทราบว่านี่เลยคือครูบาอาจารย์ส่งมาชัดๆเลยนะนี่ตื่นรู้ตื่นรู้แล้วก็อารมณ์ทุกอย่างเสถียรหมดเลยเห็นไหมคะมาด้วยกันหมดเลยนี่คืออารมณ์ที่จะทำให้คุณรู้ได้ว่าที่น้าบอกมาหลายๆคลิปเลยที่คุณมาชมคลิปของน้านะคุณจะรู้ว่านี่คืออารมณ์ที่น้าบอกเลยว่านี่คือกฎของนะคู่บารมีจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งที่น้าอ่านมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้นคุณเทสได้เลยว่าเอ่อถ้าคุณตื่นรู้ปุ๊บนะคะ งานคุณก็สำเร็จงานสำเร็จนะคะตัวตนสำเร็จแล้วนะคะ ตื่นรู้นะคะ Twin Flame มาเบิกบุญคู่กันสร้างกันต่อนี่แหละนี่คือคู่ Twin Flame จะเป็นอย่างนี้ปัญหาจบเห็นไหมคะก็ขอยินดีแสดงความยินดีด้วยนะคะก็ขอให้รักกันมากๆนะเข้ามาเจอกันก็รักกันมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ